ที่ศูนย์ผลิตดินคุณภาพ ภายในวัดศรีสัทธาธรรมตำบลคลองเขินอำเภอเมืองสมุทรสงคราม ดร.อุษา เทียนทองประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลคลองเขิน ผู้ริเริ่มชวนชุมชนรวมกลุ่มปลูกผักปลอดภัยพร้อมนายโกวิท ชลิงสุ หัวหน้าทีมผลิตปุ๋ย หรือดินคุณภาพ และสมาชิกได้ร่วมกันจัดทำปุ๋ยคุณภาพขึ้น เพื่อนำไปแจกจ่ายให้สมาชิกไปปลูกผักปลอดภัย
วันนี้เรามาทำ
วันนี้เราก็มาทำการผสมปุ๋ย เพื่อ มีสูตรเพื่อแจกจ่ายให้สมาชิก
คือตอนนี้เราน่าจะเป็นสูตรที่
ครับผม
ยกระดับขึ้นมา
ครับผม
มันเป็นสูตรคล้ายๆเป็นปุ๋ยได้แล้วถูกไหม
ใช่ครับ
ซึ่งมันมีส่วนผสม
ครับผมส่วนผสมก็มีขี้วัวครับมูลวัวแล้วก็มูลไก่
อะไรบ้าง
แล้วก็ลำ แล้วก็พวกวัสดุใบไม้เศษใบไม้ที่เราย่อยแล้วแล้วก็ฟอสเฟต
ที่สำคัญคือฟอสเฟตเนาะเพราะส่วนใหญ่ที่ทำปุ๋ยยังไม่มีฟอสเฟตหรอกเพราะมันหาซื้อยากแล้วมันก็แพงแต่เราต้องการให้มีคุณภาพที่ยกระดับขึ้นมาไง
ใช่ครับสำคัญ ครับผม
แต่ว่ายังไงคุณภาพยังไม่แน่ใจเนาะเราจะต้องทดลองแล้วก็ไปทดลองใช้ก่อน
แล้ว เราต้องทำทดลองทำแล้วก็แจกจ่ายให้สมาชิกไปลองปลูก ว่าสูตรเนี้ย สามารถที่จะปลูกผักปลูกอะไร
งาม
ได้งอกงาม
แค่ไหน
ใช่ผม
ระยะเวลาที่มันโตอะไรเงี้ยเราจะได้เอามาบอกเป็นคุณภาพแล้วหลังจากนี้กลุ่มปุ๋ยเนี้ยก็จะได้ผลิตขายโดยที่มีการันตีว่ามันสามารถที่จะเป็นปุ๋ยที่ยกระดับมากกว่าปุ๋ยที่อาจจะ ไปลาบเราล้วงคนอื่นนะที่ก็ขายกันริมถนนน่ะ10 ถุงร้อย6ถุงร้อยอะไรนะแต่ของเรามันน่าจะยกระดับขึ้นมาเพราะว่าเราน่าจะอยู่ในขนาดที่4
ครับผม อาจจะ
กิโล 25 บาทได้
ครับ ก็เพื่อจะ ช่วยในการ ประหยัดคนงานแล้วสำหรับสมาชิกในกลุ่มเนี่ยมันมีแต่คนอายุสูงๆถ้าได้เครื่องนี้มาก็ช่วยให้การผสมปุ๋ยง่ายขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพในการกวนวัสดุต่างๆให้เข้ากัน มันจะ ทุ่นแรงมาได้เยอะครับ
นอกจากชุดแล้วมันยังไม่ได้มาคือว่าส่วนผสมของมันเนี่ยจะถูกกำหนดให้มีส่วนผสมเป็นตามกิโลหรือตามน้ำหนักเพราะว่าเครื่องนี้มันจะบอกว่า ใช้ขนาดได้ไม่เกิน100 กิโลนะในแต่ละครั้งแต่ละถุงขนาดผสมเนี่ยมันต้องได้มาตรฐานไม่ว่าจะทำทุกครั้งทุกครั้งมันได้มาตรฐานหมดเพราะมันไม่ได้กะจากความรู้สึกมันกะจากการที่มีการชั่งตวงวัดแล้วเข้าเครื่องไป
ครับ ใช่ครับ เครื่องนี้ได้การสนับสนุนจาก องค์กรภาคเอกชน ได้สนับสนุน
คือว่าทางโรงเราเนี่ยอยากจะทำการผลิตปุ๋ยขาย แต่ว่าเราจะ มีอุปกรณ์ได้ไงเราก็เลยไปขอ จากภาคเอกชนที่เขา มีใจเรื่องของการช่วยเหลือชุมชนอยู่แล้ว แล้วเขาก็สามารถที่จะ บริจาคและไปลดภาษีได้ โดยเราทำโครงการร่วมกับทางวัดศรีสัทธาธรรมให้ท่านเป็นคนเขียน ไป อนุโมทนาบัตร
ครับ
ให้กับบุคคลที่นำเงินมาซึ่งตรงนี้เราก็ได้มาจากบริษัทไทยวายโปรดักต์ จำกัดมหาชน ได้จากแม่กลองคอนกรีตได้จากบริษัทประชารัฐรักสามัคคีและพวกเราเองก็ออกทุนมาสมทบทุนด้วยกันตรงนี้สามารถสร้างโรงเรือนแล้วก็ซื้อเครื่องมือเหล่านี้มา
ส่วนหนึ่ง
นอกจากนี้ยังมีเครื่องสับย่อยอีกนะ สามารถที่จะทำมาสองอย่างผสมผสานกันได้ คืออันนี้สูตรปุ๋ยเลยนะทางนี้เรียกว่าสูตรปุ๋ยเลยเพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากพัฒนาที่ดินเขาจะไม่มีดินนะแต่มีฟอสเฟตมีขี้วัวอะไรอันนี้ไปเสริมดินปลูก ให้มี เป็นปุ๋ยอะเป็นอาหารของพืช
ให้มีธาตุอาหารเพิ่มขึ้น
แต่ว่าเราจะมีสูตรนะเราทำดินพร้อมปลูกอันนี้จะมีส่วนผสมของดินด้วยขณะนี้ตั้งใจจะทำสองสูตรแล้วก็ไปทดลองใช้แล้วก็สามารถที่ประชาสัมพันธ์ได้ชัดเจนว่าสูตรนี้เป็นยังไงสูตรนี้เป็นยังไงค่ะ
อันนี้เป็นปุ๋ย
อันนี้ปุ๋ย
ครับ
แต่อีกสูตรนึงจะเป็นดินพร้อมปลูก
อันนี้เป็นปุ๋ยเพื่อจะไปผสมดินเวลาเราเพาะปลูกแล้วเอาสูตรเนี้ยไปผสมกับดินครับ
จริงๆแล้วไม่ต้องผสมดินก็ได้นะสมมุติว่าเนี่ยเราปลูกมะนาวเราก็เอาใส่ปุ๋ยอ่ะ เรียกว่าใส่ปุ๋ยต้นไม้อ่ะมันก็เอาคือไป ล้อมแล้วก็ปุ๋ยใส่อย่างที่เขาใส่ปุ๋ยกันอ่ะ
อ่า
ถูกไหม
ใช่ครับ
อันนี้มันเป็นปุ๋ย